รัฐบาลนี้อยากจะดึงดันได้คนของตัวเองเข้าไปในธนาคารแห่งประเทศไทย มันต้องเอาให้ได้ ตำแหน่งบอร์ดเนี่ย ถ้าคุณดูสไตล์การทำงาน ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเป็นนายก อยากจะให้ลดดอกเบี้ย อยากจะให้ค่าเงินบาทอ่อน แล้วถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ทำตาม คุณกิตติรัตน์ได้เคยบอกว่า ผมอยากจะปลด ถ้าปลดได้จะปลดทุกวัน ทั่วโลกเนี่ยเขายอมรับกันว่าธนาคารกลางย่อมเป็นอิสระแยกออกไป จากฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายกระทรวงการคลัง ถ้าไม่เป็นอิสระก็จะถูกสั่ง บ้านเมืองก็จะเป็นเหมือนอาร์เจนตินา บ้านเมืองก็จะเป็นเหมือนประเทศที่ล้มเหลว เอาเงิน reserve ออกมาใช้ พอหมดไม่รู้จะทำยังไง สั่งให้ธนาคารกลางพิมพ์ธนบัตรออกมาใช้ ในที่สุดเงินเฟ้อบานประเทศที่ล้มเหลวทั้งหลายเนี่ยมันมันเกิดจากการที่ไม่มีคานและดุล กับฝ่ายการเมือง อันเนี้ยจึงเป็นเหตุที่ น่าเป็นห่วง